สวัสดีครับนี่ผมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทยางชุมน้อยนะครับนี่มาเจอมันฝรั่งทอดกรอบนะครับคลุกผงนะครับนี่ราคา สามสิบ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับนี่ครับแม่ค้าครับผม เฟื่องฟ้าซัดก่อนเลยครับเราเราทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยดีก็เลยอยากบอกต่อนะครับนี่ก็เป็นสูตรของทางร้านนะครับเดี๋ยว ลูกค้ามาแล้วครับ นี่นะครับในตัวของ
กินได้เป็นรสไหน
มันฝรั่ง
ชีส
ขับเอาชีส
กี่บาท
ขายขายยังไง
มีสามสิบสี่สิบห้าสิบ
อันนี้แม่ค้านะครับ ทอดใหม่ๆนะครับ อันนั้นจะลงไปทอดเนี่ย นี่ครับทอด อันนี้เป็นเตาแบบแบบไหนครับที่ทอด
เตาไฟฟ้าจ้ะ
เอาเตาไฟฟ้า
เตาสำหรับทอดเฟรนช์ฟราย
อืม ถ้าเราใช้ถ่านอะไรนี้ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะแต่ต้องเราต้อง control ไฟด้วย
อ๋ออ๋อ
อุณหภูมิไฟ
ครับอันนี้สูตรคิดเองใช่ไหมครับ
ก็คิดเองด้วยจ้ะ
อ๋อแต่ชอบทานด้วยโอ้แม่ค้าชอบทานด้วยนะครับนี่ครับใหม่ๆอืมเนี่ยผมผม
จ้ะชอบทาน ไปซื้อเขาทานมันอร่อยก็เลยลองมาทำจ้ะ
ซื้อลงไปแล้วจะจะออกจากปั๊มแล้วก็เอออร่อยดีเลยขอมารีวิวหน่อยครับ
อ่า <laughs>
บอกต่อเพื่อนๆนะครับที่ผ่านเส้นยางชุมน้อยนะครับ เนี่ยคลุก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 นะครับ
เขย่าเขย่า
เออเขย่าเขย่า ตรงปั๊มปตทยางชุมน้อยนะครับ ขาไปราศีสไลนะครับ นี่ครับ ทอดใหม่ๆเลยนะครับ
เมื่อวานกับทัวร์จีนมาขายน้ำประจำ
อ๋อ ใช้เวลานานไหมครับทอดนี่ประมาณ
ประมาณลงรอบแรกประมาณห้านาทีจ้ะแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้สามนาทีแล้วก็มาลงรอบสอง
อ๋อทอดสอง อ๋อ ครับนี่วิธีการทอด
รอบสองประมาณสองนาทีจ้ะ
อ๋อครับรอบแรกห้านาทีรอบสองสองนาที
จ้ะ
อ่านะครับนี่คือสูตรวิธีการทอดนะครับของทางร้าน
อันนี้อิหยังเนี่ย ตรงนี้จะเป็น sour cream ค่ะ อ๋อจิ้มได้ แม่นจ้ะ
ทอดไปเรื่อยๆขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นจ้ะ
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นโอ้นี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับนี่มาประมาณสามโมงครึ่งแล้วครับตอนนี้ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นอร่อยนะครับ ชิมแล้วอร่อยอ่าเฟื่องฟ้า อ่า ลูกค้าหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะครับ
ชีสเป็น
มันฝรั่งสดนะครับ ทอดกรอบคลุกผงนะครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับนี่เบอร์โทรนะครับหากใครมาแล้วไม่เจอก็โทรเช็คว่าขายวันไหนโทรมาก่อนก็ได้ครับหากผ่านมายางชุมน้อยนะครับนี่
เปิดทุกวันจ้ะ
ศูนย์ อ๋อเปิดทุกวันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก เก้า เก้า เจ็ด สาม แปดนะครับนี่ แม่ค้าใจดีนะครับสองท่านเลยเฟื่องฟ้าบอกติดใจเลยนะครับอยาก พอจะจะไปแล้วเมื่อกี้ชิมในรถอ้าวอร่อยดีน่าจะบอกต่อนะ ทั้งหมดแล้วครับนี่มันกรอบนอกนุ่มในนะครับกรอบนอกนุ่มในอร่อยนะครับ นี่ครับอยู่ตรง เนี่ยทางเข้าห้องน้ำนะครับตรงปตทนี่นะครับนี่ปั๊มปตทแวะชิมกันได้นะครับนี่นี่คือถนน เส้นไปราศีสไลนะริมนี้นะครับอ่ามาบอกต่อ ของอร่อยที่ยางชุมน้อยขอบคุณแม่ค้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ